ครับสวัสดีครับ เมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ ที่เห็นคือกระบะ REVO นะครับ เป็นกระบะสองล้อตัวเตี้ยๆนะครับ หลายๆท่านนะครับกำลังถามหาโช้คอัพราคาไม่แพงนะครับ เพียงหมื่นเศษๆนะครับ เราขอแนะนำโช้คอัพ Mono Ss นะครับ ในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับ โช้คอัพ Mono Ss นะครับ มีโช้คอัพจำหน่ายให้รถกระบะทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับ ในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คแบบ Mono tube นะครับ ราคาไม่แพงแต่คุณภาพคับแก้วนะครับโช้ค Mono tube เป็นโช้คแบบไหน เป็นโช้คแบบกระบอกเดียวๆนะครับ พื้นที่ทำงานของลูกสูบจะมีเยอะนะครับ เป็นคุณสมบัติพิเศษที่ตัวโช้ค Mono Ss ออกแบบมานะครับ คือระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ได้โช้คอัพกระบอกใหญ่ มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนน ราคาเพียงหมื่นเศษๆเท่านี้นะครับ ท่านสามารถตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับโช้คอัพราคาเพียงหมื่นเศษๆเป็นโช้คอัพแบบ Mono tube มีวาล์วแปรผัน และรับประกันยาวถึง สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโล เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ท่านสามารถตัดสินใจได้ง่ายๆนะครับ เพียงติดตั้งโช้คอัพ Mono Ss หน้าหลังเข้าไปท่านจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงหมื่นเศษๆที่เมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างรถกระบะแทบทุกรุ่นนะครับ ในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับโช้คอัพ Mono Ss นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าผลิตในประเทศไทยนะครับ แต่เป็นการที่โช้คอัพออกแบบมาเป็นแบบ Mono tube นะครับ มีวาล์วแปรผัน ซึ่งราคานี้ไม่แพงนะครับ เพียงหมื่นเศษๆนะครับ หน้าหลังนะครับโช้คอัพสี่ตัวนะครับ นอกจากนี้ยังรับประกันถึงสองปีถึง ห้าหมื่น กิโล ถือว่าคุ้มค่ามากๆ จ่ายเงินเพียงหมื่นเศษๆนะครับ กับโช้คอัพ Mono Ss นะครับ นี่คือกระบะ วีโก้ตัวเตี้ยนะครับ ที่ติดตั้งโช้คอัพ Mono Ss เข้าไปสี่ตัวหน้าหลังนะครับ อย่างที่บอกนะครับ โช้คตัวนี้เป็นแบบแก๊สผสมน้ำมัน มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่เป็นโช้คแบบ Mono tube มีวาล์วแปรผันตามสภาพถนน สามารถควบคุมการดีดของตัวแหนบและสปริงได้ดีนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวกระบะ REVO ตัวเตี้ยนะครับ ติดตั้งโช้ค Mono Ss นะครับ คอยควบคุมไม่ให้แหนบเพิ่มแรงดีด อาการสะเทือนอาการดีดเด้งก็จะลดลงนะครับ คันนี้เพิ่มเติมพิเศษนะครับ มีการเซตแหนบนุ่มเพิ่มเติมนะครับ การเซตแหนบนุ่มนะครับ ท่านจะสังเกตนะครับ ปลายแหนบตัวด้านล่างนะครับ แหนบตรงๆนั้นหนาตัวนี้นะครับ จะถ่างออกมานะครับทำให้แหนบสามแผ่นบนนะครับ สามารถหย่อนตัวลงได้ลดแรงปะทะนะครับ เมื่อการแหนบลดแรงปะทะนะครับ อาการสะเทือนก็จะลดลงนะครับ อาการเด้งๆก็จะลดลงทำให้การนั่งโดยสารก็จะนุ่มนวลนั่งสบายๆนะครับ ตลอดการเดินทาง นี่คือโช้ค Mono Ss นะครับ สี่ตัวเพียงหมื่นเศษๆนะครับสำหรับสำหรับรถกระบะทุกรุ่นนะครับ จ่ายเงินเพียงหมื่นเศษๆมาที่เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับท่านสัมผัสถึงความนุ่มนวลหนึบนิ่งนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า หก แปด ห้า นะครับ ตามเบอร์โทรด้านบนนะครับ ติดต่อเมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด นะครับช็อป Mono Ss ในราคาเพียงหมื่นเศษๆอีกหนึ่งทางเลือกกับยุคเศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะครับ ท่านตัดสินใจไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนครับ ได้ช็อปแบบ Mono tube มีวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับรับประกัน สอง ปี ห้าหมื่น กิโล จ่ายเพียงหมื่นเศษเศษคุ้มค่ามากๆครับผมครับ มาที่เมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด นะครับ นี่คือกระบะ REVO ตัวเตี้ยนะครับ ที่ติดตั้งโช้คอัพ Mono Ss นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้ตัว REVO Rocco นะครับ หรือว่ารถกระบะยี่ห้ออื่น Ford Wildtrak Mitsu Triton New Isuzu V-Cross นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างนุ่มๆในราคาเพียงหมื่นเศษๆนะครับโช้คอัพ Mono Ss นะครับ ที่มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ รอท่านอยู่นะครับ จ่ายเพียงหมื่นเศษๆได้โช้คแบบ Mono Tube มีวาล์วแปรผันตามสภาพถนนคุ้มค่าจริงๆครับ มาที่เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆนะอย่าลืมนะครับเมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด ครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ